ละ
<laughs> จังซี่
<laughs>
ให้เพิ่นถ้าไปฟังอยู่บ้านอันนั้นแหมบ้านนี้ยังอันเพิ่นจ้างเฮาอยู่น่ะบ้านหนองกุง
โอ้บ้านนกคุง
<laughs> บ้านหนองกุงกฐินแหม
แมนแมน อัน แม่ก็เลยโอ้ยลำสารคามไม่ลำยากแม่ไปฝึกน้ำมันน้องหักอยู่บ้านหนองหมูยโส
มันบ่แม่นลำยากดอกความถนัดมันคนละอย่าง
ตะกี้ แม่นความถนัดคนละอย่าง
คือจังว่าให้เพิ่นบางคนเพิ่นให้เพิ่นมาลำจากทำนองสารคามมาลำทางเฮาจังซี่มันก็ว่าไปบ่คือกัน
แม่น
คือหมอลำก่อนนี่มันต้องรอบรู้ มันต้องรอบรู้แม่นสิได้น้อย
แม่นค่ะ ต้องรอบโลกได้หน่อยก็สร้าง
ได้หลายได้น้อยก็ซ้ำว่าแต่ขอให้รอบรู้แต่ว่าคันผู้ลำทำนองสารคามบางเทื่อมันก็ยึดสารคามไปเลย
ค่ะ ค่ะ
บางเทื่อสิอวยมาทางขอนแก่นจังซี่หรือสิอวยไปทางอุบลจังซี่
จ้ะ
ว่าบ่ถนัดก็มี
คือว่าหมอลำก่อนนี่เขาเรียกว่าศาสตร์หมอลำ
แม่น ครับ
ได้หน่อยๆเนี่ยคือเพลงนี่ละ
แม่น
ก็จับตัวนั้นนี่จับตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นศาสตร์
เขาเรียกว่า ยกตัวอย่างเนาะ
ค่ะค่ะ
ยกตัวอย่างบัดนี้ก็หันเข้าลำเพิ่นซั่นตัว
หมอลำเพิ่นก็เปิดพระกั้งแหละเนาะ
แม่นบ่ล่ะเปิดผ้ากั้ง
เปิดพระกั้งแล้วหมอลำเพิ่น
เอาล่ะเอาลำเพิ่นกันนั่นล่ะ
โอ้โอ้โอ้อยู่หลังซุ่มแล้วโอ้อยู่หลังซุ่มแล้วโอ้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 เสียตัว ลองว่ากันละอะไรใหญ่เด้อล่ะเด้อ โอ้ โอ้ย ละน้อง โอ้ยละน้อง นาง
เบ้ย ตาโอ้ก็เหลือกินแล้ว
ละพ่อตะเปิดปากกัง ละพ่อตะเปิดปากกังละแจ้งสว่างสีขาวขาว ละเงินมามีพ่อเศร้าอย่าเกาเอาขันเมียสอนอย่าเกาเอา น้อเมีย สอน เอาเจ้า นี่แม่ลำเพื่อน โอ้ยเนี่ยใช่เด็กมาแล้วสิลำเปิ้นสะก่อนเด็กมาแล้วสิลำเปิ้นสะก่อนเด็กมาผู้จังจอนก่อนเขาใส่แขนตินอย่าแป้นมือแอนขาถกตินอย่าแป้นมือแอนขาถกว่าละย่อขาหยกผู้ใส่โทนดังโทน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 ป่าผู้ทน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 ป่าผู้ทนทนทนดังก้องตำนองลองส่งเชิญชมยงพ่อนงตาหวาน เอาละซ้ำนี่เสียงสูง
นี่ยกตัวอย่างเด้
ยกตัวอย่างได้หน่อยๆ
ยกตัวอย่างยกตัวอย่างหน่อยๆไก่เพิ่นฟังเทิงหันแหน่เนาะ
<laughs> เรื่องงานตัว
ให้เพิ่นฟังเทิงหันแหน่
อันนี้สมัยแต่กี้
ครับ
ล่ำเสียงสูงไม่ยิ่งผู้ชายล่ำเสียงเดียวกันดิ แต่กี้
อันนี้หมอแคนกับผู้เดียวเนี่ยเป่าอ่ะเบิดคืนบ่แม่
แม่นผู้เดียวเบิดขึ้น
อันนี้บ่ แคนอันเดียวนี่บ่
แม่น
เอาใส่แคนผู้ชายมายิงกัน
ใส่แคนอันเดียว แม่ยิ่งผู้ชายใส่แคนเดียวกัน ลำแต่ว่าแคนใหญ่แคนน้อยละว่าแต่ลำนำกันได้
ใส่แคนใหญ่แคนน้อยบัด
ฟังแต่ว่า
<laughs> จังสิลำได้ฮะนี่
เสียงนี่ปี๊ดเลย
นี่
ลำสู่มือได้ล่ะกลางเว้นกลางคืนกลางเว้นลำนี่โอ้ยลำอีพ่ออีแม่แต่กี้นี่บ่ลำน่ะจังคอแหบแม่นี่เล่นโตโกงเนาะแต่กี้เนาะแต่กี้แม่เล่นเลี้ยงหน้ากับผ้าลำตาเมียหลวง แม่เลยไปโตโกงไปสู่มาลีเด้
ครับ
บุญสีขาคาคาเพิ่นเลยไปขอความรักจากพระเอกหน้ามึนก็ยังแต่เกีย
นี่เป็นตะมวนเนาะ
ม่วนตะล่ะ
คันมันมีอันวิดีโออัดไว้คือแต่กี้คือสิเบิ่งดีเนาะ
ออนซอน
แต่สมัยแต่กี้บ่มีอัดติแม่
ออนซอนแม่นแม่น บ่อยบ่มีวิดีโอดีดาอีหยังดอก
โอ้
แม่เล่นโตกงตะกี้นี่บ่ว้ายแม่ในโลเกียรติยศพุ่นตัวสิธรรมดาบ่เล่นโตกงตะกี้แม่
เอา ใส่กลองหรือว่าอันใส่กลองสุดหรือว่ากลองทอม
กองสุด
กลองสุดแล้วบ่
เทิงสุดเทิงท่อมในสมัยตะกี้มีกองสุดกองท่อมมีเบียดมีกีตาร์กันเด้มีคีย์บอร์ด
มีแสกไป
แซกก็มี สมัยแม่เฮียนนี่ไม่บ่คันมีคีย์บอร์ดเด้ตะกี้เพิ่นเอิ้นออร์แกน
อืม
ตะกี้ใส่แค่ล่มไหม ตะกี้แค่ล่มตะกี้ใส่แค่ล่ม ใส่แค่ล่มมีกองท่อมมีพี่พิน เท่านั้นเด้ตะกี้สาบซิงตะกี้บาดต่อมานี่มาเริ่มไม่ก็มาเริ่มมาล่ำพศ2522 23นี่เริ่มมามีคนอื่นออร์แกน บักซี่ขามุ้ยมาลำวงนั้นมีบักซี่ขาเด้อตัวตะกี้